สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ปาร์คใน
โยง
ซึ่งปาร์คในโยงนะคะ เป็นคาเฟ่ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็อยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงด้วยค่ะ
และมีการรับเคลมว่าเป็นคาเฟ่ที่อากาศดีที่สุดในอำเภอทุ่งสงครับ
ถ้างั้นเราก็เข้าไปชมกันข้างในได้เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้สั่งอาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งอาหารที่เราสั่งมาก็จะมี
บราวนี่ค่ะ ปังปิ้งเนยนมแล้วก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะมีชาเขียวมะนาวโกโก้ แล้วก็นมสดคาราเมลค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปชิมกันเลยนะคะ
สำหรับรสชาติอาหารนะครับ ปังปิ้งมีความกรอบและมีตัว dip เนยเนี่ยที่ให้มาเนี่ยมีความหอมละมุน แต่ถ้าใครไม่ชอบกินหวานเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจตัวนี้ครับ ตัวบราวนี่เนี่ยก็เข้มข้นมากครับ มีเบอร์รี่มาตัดความขมทำให้เข้ากันมากเลยครับ ในส่วนของน้ำอีกสามแก้วนะครับ ตัวผมเนี่ยได้ดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกสดชื่นมากเลยครับ ในส่วนของราคาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับดีครับ ไม่แรงจนเกินไป แต่ แต่หากเพื่อนๆสนใจเนี่ยทางร้านเนี่ยมีเมนูมากมายให้เพื่อนๆมาลองทานกันนะครับ
และตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้ลงมาในส่วนของข้างล่างที่เป็นน้ำตกนะคะ น้ำเนี่ยก็จะไม่ลึกมาก ถ้ามีเด็กก็สามารถเล่นได้สบายเลยค่ะ แล้วถ้าหากเราขับรถขึ้นต่อไปจากร้านนี้อีกนิดนะคะ ก็จะเป็นน้ำตกโยงค่ะ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายในการเข้าแค่เพียงคนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ คนก็จะน้อยมากๆ และกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวชมน้ำตกชมธรรมชาติสวยๆที่บ้านเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จากคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทางร้านปาร์คในโยงนะคะ ที่เอื้ออำนวยสถานที่ให้พวกเราได้ถ่ายทำคลิปนี้ขึ้นมา และขอขอบคุณทางผู้ปกครองและบุคคลที่เกี่ยวข้องในการให้ความร่วมมือในการถ่ายทำครั้งนี้จนสำเร็จค่ะ และคลิปนี้นะคะได้จัดทำขึ้นในสาระวิชาภาษาไทยวาทสุนทร สอนโดยดร.ธนชพร ภูวรณ์ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ ขอบคุณค่ะ